สุขสบายดีสบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้า สำบายดียามเช้า สำบายดียามเช้าๆพี่น้องคลิปนี้ป้าเม้าพาเลาะเนาะพาเลาะกลางบ้าน ก็ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮา ก็ทักทายสบายดี พี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะเหตุการณ์เหตุงานก็ขอให้มีแต่ความสุขและสุขดี คลิปนี้ป้าเม้ามาเฮือนป้าทอง มาหยังป้าเม้ามาหาคอ ผักหอม ขอหอมบัว ขอหอมบัวน้ำปลาสิไปใส่ป่นปลา โอ้ย มากันอยู่สวนอยู่สวนประจำมื้อประจำวัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เก็บผักหอม สบายดีพี่น้องป้าเม้าเพิ่นมาเอาผักหอมไปใส่ป่นปลาน้ำแม่ใหญ่ท้องก็เลยเก็บผักหอมให้เพิ่นปลูกผักพอได้กินประจำวันพี่น้องในครอบในครัว
ป้า เจ้าห้อยไปอันน่ะเยอะ ของบ่ห้อยปนเลย
อันหอมเปาะนะ
หอมปอบกับหอมซี่แหละ
หอมซี่กับบ่ได้ใน
บ่แล้วละทอนกิน
บ่ได้ใน
บ่
ไผก็บ่ได้ไปปากสองไปถามไสกับบ่มีนี่ได้หอมเปาะมันหยอดใส่น้อยหนึ่ง
นางแพงบ่ได้ซื้อมาบ่
บ่มีไปเบิ่งน้ำเพิ่นอะไรเด้นี่เอาผักอันนี้เพิ่นมาผักกาดชอบมาหวาน
หอมปอมก็ได้โพด
เพิ่นบ่ได้ในหอมป้อมเพิ่นก็บ่ได้เอามาหอมซี่เพิ่นก็บ่ได้เอามา
โอ้ย คันมีมันจังบ่เสียเนาะห้อยไปเลย
เจ้าแนว เพิ่นบ่เอามาได้แต่เด้ได้อากาศซ่อมน้ำเพิ่นซองหนึ่ง เพิ่นบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เอามา
ผักกาดหยังเนาะหาอ่อนในเฮือนเบิ่งเฮาสิเอามาให้ป้าปลูก
ก็เลยอัน
จักพัก
บ่ได้
อยู่ในเฮือนน่ะ
ก็เลยได้แต่
บ่ต้องเอาหลายเด้อป้ามันสิเน่า
อัน บ่ทันได้ฮดนี่ ฮดแต่เป็นถั่วก็เลยไปอันนะ พ่อใหญ่ก็ไปเห็นงานอยู่บ้านนั่นผลแปนสูตรพามบ่ทันเพิ่นบ่ทันเขาเจ้าไปเบิ่งงานนั่นเพิ่นละบ่ทันเห็นบ่อนงานละย่านบ่ทันหมู่บ่จักเฮือนบ่อนงาน
โอ้ก็เลยไปแต่เช้า
ก็เลยไปถามหมู่แต่เช้าเพราะว่าบ่จักท่านได้เห็นเฮือนบ่อนเฮ็ด บ่อนหูบ่อนเฮ็ดแต่ย่านหมู่ไปป้าละย่านบ่เห็น ก็มีผัวนางว่าแล้วก็มีพ่อใหญ่เตี้ยแล้วก็มีพ่อใหญ่คำอ่อน ไปเฮ็ดเฮือน ไปก่อไปสาบแล้วก็ไปว่าต่อเติม
โอ้เฮือนต่อเติม
เฮือนแบบ ต่อเติมออกอันเสาสี่ต้น แล้วก็มีห้องน้ำก็เฮือนบ่แม่นเฮือนต่อเติมเฮือนเฮ็ดใหม่นี่แหละเขาเจ้าตัดโครงมุงหลังคาแล้ว และแต่ปีแล้วนี่ผู้เขาเจ้าบ่มีเงินมีค้ำแล้วเขาเจ้าโจ้แบบปีนี้เขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าเฮ็ดต่อแบบนั้นนะอันทรงเนี่ยทรงเฮือนเท่าเคนี่แล้ว15ต้นคือกัน แล้วบ้านนี้เขาเจ้ามีเงินแล้วเขาเจ้าต่อเติมออกทางหน้าอีก แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำก็ติดโต๊ะแล้วติดเฮือนเลย เพิ่นว่า
อยู่บ้านนาดู
บ้านนาดู
ไปเฮ็ดงาน
เพิ่นว่าบ้านโตเก่าบ่แม่นบ้านออกมาอยู่ใหม่
โอ้บ้านนั้นนาดูบ้านเก่า
บ้านเก่าบ้านเดิม
บ้านนาดูใหญ่
บ้านนาดูใหญ่แต่เพิ่นตั้งแต่พ่อแต่แม่พุ่น
ไปเฮ็ดอยู่พุ
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นก็เลยบ่ทัน
ลุงไปเฮ็ดงาน
เพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้อง
ไงพามส่วนไปเฮ็ดงานนำ
ไงพามส่วนไปเฮ็ดงานแล้วก็มีอยู่4 คน ไปเฮ็ดนะมีอยู่4 คน ก็เลยไป หากะไปมื้อนี้หากะเริ่มต้นมื้อนี้
จักสิจักมื้อเนาะ
จักสิจักมื้อพี่น้องเอ้ยเฮือนเป็นหลัง
<laughs>
เพื่อเทิงก่อเทิงสาบเทิง
ทั้ง
ทุกอย่าง
ก่อสาบแล้วก็เพิ่มอีก4 เสา ห้องน้ำพร้อม
แล้วก็ห้องน้ำเทพื้นอีกห้องน้ำพร้อม แล้วการ ต่อเติมทางหน้าอีก
ใครอยู่ซะ
ก็คือสิโดนเติบอยู่
แม่น
ดีบ่ดี4 คนยันเกือบพอเดือน
บ่เฮิงดอกเขาเฮ็ด
งานกับบ่หลาย
บ่เฮิงดอก
ทางงาน
เฮาว่าครึ่งเดือนคือสิแล้ว
จังว่าพังไปเบิ่ง
บ่ได้ด้นได้เขาเจ้าเฮ็ดงาน
ยังบ่ได้ฮดนี่สีน้ำนี่นะ
เฮ็ดเป็นกลุ่มแล้วสิบ่เฮิง ป้าปลูกหยังข้างนอก
มักบวบแรงอันนี้นะแม่ยายอุ่นเอาให้ก็เลยมา
สิได้เป็นข้างทางนั้นเลยเนาะ
มาปลูกบ่คอยสิตอกลักนี่ตอกลักหันก็สิสั้นขึ้นข้างขึ้นนี่เลย เพราะว่าอันได้อ้อมแล้วเพิ่นจะเอาในให้ว่าสิบ่มีในเด้แค่แท้จริงกันแอมร้อยกันแล้วบัดนี้ฮะเพิ่นฮะก็เอามาให้ฮะก็ปลูกเมื่อวานนี่ต้นนี้นะ ต้นนี้นะปลูกก่อนแล้วแล้วพัดอัน <coughs> ปลูกขึ้นมื้อนี้มื้อแลงฝนตกแห้งๆได้เก็บแล้วเน่าเบิด
เน่าไป
ก็เลยออกคุ้มเดียว
ออกบ่หลายวะ
ก็เลยมาปลูกเพิ่มตื่มมื้อวานนี่
มาบัดนี้
ยังได้สิล่ามเครือ
มาบัดนี้สิเป็นเครืออะไรได้
แป้งอันนี้
เป็นเครือแล้วมามันเอาสิผักกล่องไว้ก่อนเนาะ
มีแต่หาต้น บ้านนี้ประมาณนั้น
สบายดีป้าเม้า
ประมาณนั้นไปซื้อกัน วุ้นมะพร้าวอันนี้เว้าคนนะลูก
ป้าเม้าเอาเงินหายไปซื้อวุ้นมะพร้าว
โอ้ยกล่องข่อยคือมามือแท้น้องมิน้องมอด
หันแต่กล้องไหนลูก ป้าเมาหายวันนั้นนี่ป้าเมาคนลูกป้าเมาหายเงินไปซื้อวุ้นมะพร้าว
ใช้ของน้องเหม็นได้ลูก
หายแล้ว
เอาไปได้ป่ะนี่ โอ้ยกล่องป้าเมาคือสลัวแบบนี้เด้เนาะมันแดดซะเหลือเกินพี่น้อง มื้อเช้านี่ไปอันขอพักน้ำป่ามาป่นป่าอุ้ยอยากเว้าให้หัว ต้มปลาไว้จนน้ำแห้ง สาวลางว่าสิเล่าให้พี่น้องหัวก็ สาวลางว่าเอื้อยว่าสั่น ปลาเจ้ามันคือเป็นทรงนั่นจะคือบ่ต้มดีๆจะคือไปปี ไผผัดปิ้งเฮิงปะไดว่าต้มไผ่ไม่หมอ <laughs> ต้มมาเราจะซ้ำปิ้งป้าเอ้ยไผ่ไม่หมอแหมเบิดแหมพอดีงามมันไผ่อ่อนเนาะ แหมคือปิ้งนี่หอยก็มาแกะเอาเนื้อมันก็ไปเอาน้ำต้มต่างหากมาป่นบาดเนี่ย ให้ป้ามาเล่นนำเบิ่งสิเอาอันนี้ให้เพิ่น สิแบ่งกาแฟให้เพิ่นเมื่อกิน ซื้อกาแฟมาสบหนึ่ง นี่แบ่งกาแฟไว้ให้ป้า ป้าเมากาสิหยิบผ้าพี่น้องเฮ็ดมือละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆนี่ป้า
ป้าได้เอากาแฟมาใหายมาตอด
แบ่งกาแฟให้ป้า สิไปทางเลอเด้
<laughs> เด้
นาคีนาคี โอ้ยภาพสลัวมันแดดพี่น้องเอ้ย พาหลานไปนอนเล่นอยู่หน้าว่าซั่น
เด้อพี่น้องผมมาแบ่งกาแฟให้แม่ยายทองไปกินนี่ผมซื้อมาทุนคนก็แบ่งพี่น้องความหักความแพง
<laughs>
เพิ่นให้
แบ่งให้ป้าเห็นป้าน่ะกินกาแฟประจำ
ป้า กินกาแฟประจำขาดบ่ได้พี่น้อง
<laughs>
ติดหลายกาแฟนี่ขาดบ่ได้พี่น้องขาดกาแฟก็บ่มีแห้ง
ป้าตอนป้าสิติดนะป้าไปติดหย่อนหยัง
ไปติดนี่ไปอันปลูกผักอยู่เวียงจันทน์
โอ้ ลูกเด็ก
ลูกดึกบาดเวลาพักผ่อนบ่มีลง6 โมงเช้านี่ขึ้น6 โมงแลงพักเที่ยงแต่กินข้าวเพราะว่ารางวัลบ่ได้กินข้าวเช้าต้องมีแต่กินเที่ยงกับแลง ต้องเอาตัวนี้เป็นข้าวเช้า
โอ
แต่ว่าบ่ได้กินซองแบบนี้กินแบบกาแฟสดดำๆแบบเขาตองเอาเลย
้ โอ้กินกับโอ้แบบตองนะโอ้แบบประเภทบ้านเฮานะ
กาแฟมาถ้ามันมีต้องซื้อกระติกน้อยสั่งนี่ติ๊ก
โอ้
5,000 5,000น้ำแข็งใส่
กินแบบนั้นโลด
เต็มหัน แบบนั้นเลยทอใส่หันเอากระติกหยกไปโลดมือแต่ละมือมือ5,000 5,000ประจำถี่เลย
อันเจ้ากินน่ะ
ในหันค่า
แต่ข้าวปลูกผักขายผู้
มีขายแต่ข้าวปลูกขาย10 ปีขึ้นหลัง
รถกินประจำเลยบ้านนี้
กินประจำเลย
คันบ่ได้กินโลกกะจังแนวใด
บ่ได้กินก็หัวใจสั่นหัวใจสั่นบ่มีแห้ง
<laughs> โอ้
บ้านมาบ้านเฮาบ้านนอกเฮาเนาะอยู่เวียงมันอยู่ซานเมืองพี่น้อง
แม่น
มาบ้านนอกเฮาบ่มีได้กาแฟเพิ่นสิมาส่งขาย ก็มีแต่กาแฟสำเร็จแบบนี้ก็เลยมาเริ่มเขาตัวนี้ ทีแรกมากินตัวนี้
คัน เป็นอะไร
ก็บ่อยากแล้ว
บ่อยากแล้วบ่โอ้
แบบว่ามันรสชาติมันบ่คือกัน
แม่น
ต้องเอาคุณมื้อละสามส่งบาทเดียว
ป้าเดี๋ยวนี้ได้เจ้ากินมื้อละซอง
เดียวเนียนใส่ละซอง
มื้อละซอง
มื้อละซองแต่ว่าสองเวลา เช้ากับเที่ยงมื้อสอง
ป้ากินหาได
มื้อสองอยู่ได้ แต่แลงบ่ได้กินคันมื้อได้เป็นเมื่อยแล้วได้กินแรงหอดสาม
กินลิ้นละเศร้า
กินละเช้า
โอ
คันหาเมื่อย้เส้นหยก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 เขาแล้วมาส่งตัวนี้กินละมาหยอมีแห้ง
เป็นนั่นน่ะป้าน่ะโอ้ได้ว่า
เป็นแนวน่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่เลิ่นก็เลยบ่หามบ่หวงเงินนะ
แลนอนพักผ่อน เล่าละบ่หามบ่านี่
บ่หามตะกี้รันกินหลายเราหามก็เลยเราบ่หามเพราะมันว่าเฮาเป็นเหมือนเฮากินตัวนี้แล้วมันเศร้า
โอ้
เพราะว่าเงินค้ำกับบ่มีมีหาสิหามี10 ซื้อ 10 เนี่ยเป็นหนี้แม่ใหญ่ล่างคากาเพนั่น50,000แล้วนั่นนี่นะ
เอ อ เออศพหนึ่ง
มันขาดบ่ได้ศพหนึ่งไป
ศพหนึ่ง50,000เลยนะ
50,000
50,000กับเงินบาทกับ100 บาทหนึ่งดอก
เงินบาทก็100 บาท
100 บาท
เพิ่นอยากเลิกเฮ็ดงานคนเด้อว่าเว้านำนางงาน บ่เป็นหยังว่าซั่นแม่เฒ่าบ่มีก็มาเซ็นเอาโลดนั่นนี่
อันนี้เฮาน่ะกินเบอร์ดี้ป่ะ
อันใดก็กินได้เบิดทุกอย่าง
เบอร์ดี้มันกลมกล่อมดี
เช้านี่ก็หลานชายเนาะข้าวล่ำก็มาให้ซองหนึ่งเพิ่นไปแอมหัวให้ข้าเจ้าเพิ่นข้าเจ้าก็ให้กาแฟสองซองโอ้ยผู้ให้คือให้ลงเนาะว่ากาแฟสองซอง
ก็แล้วแต่ผู้มัก เออ
แม่ใหญ่อันลิดนั่นแหละ
ไว้เอาให้เพิ่น เออ
ไปมาหัวแม่ใหญ่ลิดเขาเพิ่นก็เลยเอากาแฟข้าวล่ำในสองซองก็เลยมาปั่นกับป้าคนละซอง
โอ้โห
อันนี้ก็เลยมาป้าเมาให้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยป้าเมาแบ่งให้ก็ขอขอบมกขอบใจละลายเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นให้แบ่งให้ป้ากิน
แบ่งให้ เพิ่น แบ่งให้ป้าเม้าซื้อมาส่งกินเองแหละ
ป้าเมาซื้อมาส่งกินเอง
ป้าเม้ากับ
ขอบใจละลาย
ป้าเหล้าแล้วป้าเม้ากับสิเหล้าป้าเม้ากินกาแฟก็ย้อนเฮ็ดงานหลายนี่แหละ ยิบผ้าเบิดมื้อบัดนี้เฮ็ดงานเนาะปิ่นไปปิ่นมาเบิดมื้อบัดนี้งานด่วนกลางคืนอีกเด้ป่ะ
แม่น
กลางคืนอีกก็ต้องเฮ็ด
แม่น
ปกติแล้วเฮาก็ บัดนี้มันอดนอนบ่ได้เด้บางเทื่อจนเที่ยงคืนตีหนึ่งเฮาก็ส่งกิน ตอนหัวแลงนะมันก็กุ้มฮอดเที่ยงคืน ต่อมาแล้วบัดนี้เบิดเหือกำลังแห้งเฮามันเพลียเด้นอน
สิลุกเด็กสิลุกดื่นไปได้ก็ตาม สิเฮ็ดหยังก็อย่า ต้องลุกมาต้องเอากาแฟล้างหน้าก่อน
เอ้าบ่แม่นว่าเป็นแต่ซุมเฮาได้ อันผู้ทำงานอยู่เมืองไทยประจำนะเคยเฒ่านะเห็นบ่ได้จึงกินข้าวสวย อาหารเช้าแล้วนะกาแฟได้นะ
นี่การลุกมายามมื้อเช้านี่ดังไผนี่บ่ได้ข้างได้หม้อข้าวนี่ไผติดต้องข้างน้ำสุกกาแฟก่อนส่งกาแฟเรียบร้อยกินแล้วจังไปข้างหม้อข้าว ทุกเช้า
ถูกเช้า
หัก4 โมงแล้วลุกเราได้อยู่บ่ได้ถึงบอก
4 โมงลูกโลด
4 โมงลุกโลดตี
ตี 4 โอ้
4 แล้วลุกโลดทุกมื้อเช้า
คันสิเว้าแท้เนาะอันป้าเฮาแบบนี้คุ
ฮอดแบบว่าฮอดยามเวลาเฮากินเด้ นอนบ่หลับคิดอยากมันได้ลุกโลดยังว่ามันเป็นแบบได้บ่รู้จักไปนอนนั้นมันคือโลดนอนบ่หลับโลดคือเห็นโลดซองกาแฟอยู่หม่องใดสิซื้อไปเมีย
อ่ะ ให้อัน เด้อก็สิเว้าแม่น้องอาเต้อันเว้าแม่น้องอาเต้ กินกาแฟหลายมึงสินอนบ่หลับแล้วแม่เพิ่นเว้าให้ โอ้ย มันบ่แม่นแนวนั้นดอกว่าซั่น อันบ่ได้กินนั่นมันนอนบ่หลับ <laughs>
<laughs>
แม่น้องอาเต้ก็กินกาแฟได้
บ่
แม่น อีแม่เอ้ยมันบ่แม่นดอกแนวนั้นนะว่าซั่นข่อยน่ะบ่ได้กินน่ะข่อยนอนบ่หลับมันนี่หักที่หอนอยู่ว่าซั่น
แม่นความขอย
กินแล้วนอนสบายเธอว่ะ
กับเป็นคือกันกับแม่น้องอาเต้คือกัน คันบ่ได้กินนี่นอนกับบ่หลับ
แม่น้องอาเต้เห็นกินปุ๊ก
นอนลงนี่หัวใจมันสิมันสั่นมันสั่นมันเส้นแบบนอนกับบ่คักนะในจิตในใจนี่ กับลูกมาบ่ได้กินคือกัน เฮ็ดหยังก็แบบบ่ม่วนนะ
อืม
คันกินตัวนั้นเข้าไปแล้วโอ้ย
มีแห้ง
มีแห้งเฮ็ดหยังได้หมดทุกอย่าง
แบบกระซุ่มกระซวย
หันก็หันมั่งก็มั่ง ไปซะก็ไปได้เช้านี้แจ้งนะยังไปเกลือไก่บ่ไปเอาสุ่มคอกไก่อยู่ห้วยผู้ยากกลับมายังบ่ได้แจ้งมาปรุงไก่น้อยสอง้แม่
เออ โอ ยจะแม่นลูกเด็ก
ยังว่านอนบ่หลับได้
เสียแต่เฮาบ่มีงานทำเนาะปะคันแม่นมีงานทำน่ะโอ้ยเนาะ
ยัง เสียแต่บ่มีงานทำแม่นเสียแต่บ่มีงานทำบ่มีงานเฮ็ด
แม่นเฮามีงานเฮ็ดนั่นคืออยู่เมืองไทยน่ะเนาะ
คืออยู่เมืองไทยเนาะโอ้ย
เมืองไทยยังนับแต่กวาดถนนเก็บขยะเนาะ
แม่นแล้วนะได้เงินเบิดทุกอย่าง
ล้างห้องน้ำห้องในเป็นเงินเบิดบ้านเฮามันผัดบ่มี
บ้านเฮาบ่มีผู้จ้างกันพี่น้องเอ
คันแม่นมีแนวนั้น้โอ้ย
ยโอ้ยคันมีแนวนั้นนะมันจะท่องกับบ่หิวกับเพศ
<laughs> แม่น
แม่ท่องนี่เอาเบิดทุกแบบ
เออว่าแต่มีงานเฮ็ด
อยู่เวียงนั้นบ่แม่นเว้าเด้อเว้าพี่น้องพัง เฮ็ดพักเพิ่นมาเอิ้นไปซักผ้าก็ไปซักผ้าให้เพิ่นเพิ่นมาเอิ้นไปพัดห้องน้ำให้ก็ไปข่อยไปเบิดใดเพิ่นมาเอิ้นไปซักผ้าให้ก็ไปซักผ้าให้เพิ่นเพิ่นเอิ้นมาไปคัดห้องน้ำให้ก็ไปคัดห้องน้ำเพิ่นเพิ่นให้ไปอันถูเฮือนให้ก็ไปให้หนูเฮ็ดเบิดทุกแบบอยู่เวียงข่อยเลี้ยงลูก
อืมอยู่เวียงจันทน์น่ะ อืม อืม อ
ก่อนลูกืสิใหญ่
ม
ง่วงมาใส่สวนผักต่อไปตลาดวันที่วันเสาร์ไปแต่ตี 3ไปตลาดื
อืม อ ม
อาทิตย์หนึ่งเพิ่นให้ไปสองเทื่อปลอดสารพิษ
โอ้อืมอืมอืม
จังได้เลี้ยงลูกใหญ่ใหญ่มากมาตายป่า
โอ
จะว่านะ
้
ก่อนที่ใหญ่แน่พอ
เลย
มีหยัง
เป็นอันประสาทเลยเนาะป่ะ
ก็เลยเป็นประสาท
มันเสียอันความเสียใจหั้นนะ
เสีย ความเสียใจอัน
ความเสียใจ
ความถูกเลี้ยงลูกบ่มีผู้เบิ่งผู้แย่งซอยมีแต่ผัวและเมียทูมือผู้กับปั้นบ่มีมูลบ่มีมัง
แม่น แม่น อืม
มีแต่สมองต่อสมองผัวเมียเลี้ยงลูก
อืมอืม
พอใหญ่ขึ้นมาลูกก็มาว่าสิได้อาศัย
คันสิเว้าแท้น่ะซ้ำคนไทยเนาะป่ะ
สิมาพอได้อาศัย
ซ้ำแบบเฮาไปหางานเฮ็ดงานอยู่ไทย
พอสิได้ลูกมาว่าพอสิได้อาศัยไผเพิ่งหันนะ
อืม อืม
ผัดมาตายป่า
อืม
มันก็เลยเป็นเส้นประสาทบาดนี้
อืม
มันหาคืนหาผู้สิเสาะเงินหาคำให้เฮาเบาบางภาระผัดบ่มีหั่นนะ
บ่มีอืม
คันว่าอาศัยน้องผู้ยามนำคืออุ้มนี่ผัด
อืมปะ
บ่ประกอบซาเกินร้อยซาหาเงินหาคำก็บ่เป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินใส่ปากก็ยังบ่เป็นแต่หนึ่งข้าวอย่างเดียว
เกินร้อยซะ อืม อืม
กับล้างถ้วยล้างซ้ำปัดเฮือนปัดซานจบ
อืม อืม
หาเงินประเภทหาเงินผัดบ่ได้
ผัดผู้นั้นผัดเป็นลำยองซะบ่
ผู้นั้นผัดเป็นลำยองเอาแต่ลูกมาให้แม่
โอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
แล้วมันก็เลย
เนาะแม่น
ประสานนี่มันประสาน
ประสาท
ก็เลยมันประสานเข้ากันก็เลย บ่มีลายหยังว่าจะว่า
บ่มีลาย
บ่มีลายซอกลายหาหยังเลยอาศัยแต่พ่อใหญ่ซุมื้อนี้
แม่น ก็ขอเนาะก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งได้เนาะ
ขอขอบ โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอยมาอยู่
พ่อใหญ่เพิ่นก็ซอยมาก็ได้ย้อนเพิ่นความเหมาะสมบ้านประต่างประตูเพิ่นก็ซอยบ้านน้อย
ตามความเหมาะสม แม่น เพิ่นซอยหลายอันหลายแนวอยู่เรื่อยๆเนาะ
ห้องน้ำเพิ่นก็ซอยเพิ่นก็เรื่อยๆเงินคำเพิ่นก็
แม่นเพิ่นซอยเรื่อยๆแม่น
ผากมาให้ใช้อยู่เล็กๆน้อยๆพอได้แก้ไขครอบครัวพี่น้อง
แม่น แม่นก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ
ก็ขอขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งนะ
<laughs> ให้บุญค้ำนำสู้เพิ่นแม่น
สองกำสองฝ่ายบุญกำนำสู้ ทางใดก็ได้ที่ซอยเรือก็ได้
แม่น
ใหญ่กระท้องก็บ่ได้ประมาทดอกพี่น้องเอ้ยใหญ่น้ำบ้านน้ำเมือง
โดย แม่น
ขอขอบมกขอบใจน้ำลูกหลานคือป้าเม้าเพิ่นก็เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอย่างหนึ่งก็ได้เพิ่นก็สู้แต่เพิ่นซอยปีนี่ก็บ่ตายย้อนเพิ่นพี่น้องทั้งนั้นซอยมาเพิ่นก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้กิน
โดย โดย <laughs> โดยแต่เฮาก็ได้ทั้งผู้ใหญ่สนับสนุนซอยเรือมาทั้งป้าเม้ากันเนาะ
ได้ น้อย
ขอขอบคุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ที่เพิ่นไว้วางใจแล้วก็ให้ป้าเม้าเป็นสะพานบุญเนาะเบิ่งแยงตามความเหมาะสม
น้องบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ซื้อให้หน้าตากะกับบ่มี
โดย โดย <laughs> บ่มีแม่นเฮ็ดหน้าเศร้า
เห็ดหน้าเศร้าหลุดกับหลุดเศร้าหน้ากับหน้าเศร้าพี่น้องยังกับบ่มีเลยเล่าสู่กันฟังลูกหลานมีโอกาสมาหลินน้ำกันกับเล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันพังเนาะ เล่าสู่กันพังเด้อ มาเล่นแล้วเล่าสู่ FC ฟังนำ
หลังคือที่ฟังนำความถูกข์ความยากพี่น้อง
โดย แม่น เอาเล่าเรื่องมันเป็นหยังคือติดกับเพล
<laughs>
<laughs> เล่าให้ฟังเนาะชีวิตพี่น้องอะ
เลยเล่าสู่ฟัง
คลิปนี้ก็ยาวเลยเด้อป้าเม้าสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากติดตามชมคลิปหน้าพี่น้องสบายด
จ้าสบายดี
ี